ข้าวมันไก่อาหารจีนไหหลำสูตรน้ำจิ้มแซ่บๆก็ต้องที่นี่ค่ะ ข้าวมันไก่ สามแปด เคล็ดลับขายดีขายมากกว่า สามสิบ ปีคืออะไรตามมาดูกันนะคะ ที่นี่ยอดขายไม่ตกเลยค่ะ แม้เศรษฐกิจไทยจะหดตัวอย่างรุนแรงจากพิษโควิด สิบเก้า โจทย์หลักของร้านคือเข้าใจลูกค้าฟังคอมเมนต์ ทั้งระบบออฟไลน์และออนไลน์ คัดสรรวัตถุดิบที่ดี รักษากรรมวิธีปรุงรสให้ได้มาตรฐาน ให้ลูกค้าลิ้มรสอาหารอร่อย เมนูหลากหลาย สะอาด ปลอดภัย ทางร้านพร้อมปรับตัวตามตลาดที่เปลี่ยนแปลง ยอดขายขณะนี้ครึ่งหนึ่งเป็นออนไลน์ ยืนยันชัดจากบรรดาพี่ๆฟู้ดเดลิเวอรี่มารอหน้าร้านแน่นทุกวันค่ะ
อย่างไก่ที่เราใช้ค่ะก็ต้องเป็นไก่ตอนพันเนื้อ ซึ่งเรามีฟาร์มที่เราใช้อยู่ประจำซึ่งลูกค้าเขาถึงจะชอบในความนุ่มของรสชาติเลยพวกเนี้ยตัววัตตัววัตถุดิบเป็นเรื่องที่หนึ่งเนาะแล้วก็อันที่สองคือกรรมวิธีที่เราใช้ เพราะว่าจริงๆแล้วคนชอบมองข้ามแหละว่าวิธีการทำทำยังไง สำคัญหรออะไรเงี้ยซึ่งเราบอกได้เลยว่าสำคัญมากว่าเราจะต้องควบคุม คุณภาพระหว่างการทำหมูเนี่ยหมูแดงจะย่างย่างยังไงต้องเข้าเตาอบเท่านั้นหรออะไรเงี้ยหรือว่าจริงๆแล้วไก่ต้มต้มนานแค่ไหนใช้ไฟเท่าไหร่กี่นาทีพวกนี้ค่ะเราให้ความสำคัญ
แล้วทำไมทางร้านถึงเปลี่ยนมาใช้กล่องที่ย่อยสลายได้คะ
อาหารนะคะจริงๆแล้วมันร้อนมันไม่ควรอยู่ในพลาสติกไม่ควรอยู่ในโฟมเพราะมันจะละลายเนาะมันไม่ปลอดภัยกับตัวสุขภาพลูกค้าเองกับอย่างที่สองคือแล้วร้านเราขายเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะเวลาที่กล่องโฟมมันมาโหวันหนึ่งไม่รู้เป็นกี่ร้อยกล่องมันมันสิ่งแวดล้อมมันโดนทำลายลงไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเราก็เลยเลือกเออเราใช้กล่องชานอ้อยดีกว่าอย่างน้อยคือมันละลายได้ร้อยเปอร์เซ็นต์คือมันไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมมันย่อยสลายได้ใช่คือลูกค้าก็ happy ตัวเราเองเจ้าของร้านเราก็ happy
ขอบคุณค่ะ ร้านอาหารเราก็ช่วยกันใส่ใจได้นะคะ เลือกของที่ปลอดภัยกับลูกค้า ปลอดภัยกับโลกไปพร้อมๆกันค่ะ พบกันใหม่กับสกู๊ปกินอยู่ปลอดภัยในวันจันทร์หน้า สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย กินอยู่ปลอดภัยกับเกรซ ภาชนะเพื่อชีวิตปลอดภัยจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์